สบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเด้อ รีสอร์ทมานอนอยู่นี่เมื่อคืน <laughs>
ตื่นแต่เช้าเลย
ตื่นแต่เช้า
อายน้ำนี่น้องนี่ขึ้นเลย
เออ มีผือเนาะน้องนี่ ผือสานสาดผือนี่แหละเพิ่นสานสาดนะ เออ อันนี้แหละเขาตัดไปสานสาด สาดผือ สาดผือนะ เนี่ยนอนบ้านหลังสีเหลืองนี่แหละเมื่อคืนนี่ เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนเป็นหลังเป็นหลัง หลังไผหลังมัน
มีต้นกล้วย
ใกล้ถนนเด้อพี่น้อง แปะถนนเลย รีสอร์ท กล้วยก็แก่ดีเด้ คืออันนี้เพิ่น เออ กล้วยน้อย ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็จักสิไปจุดใดอีกแหละ ไปเรื่อยๆ <laughs> อันนี้ถนนรถเที่ยวหลุดๆ ไปไล่อยู่ ทางเข้ามานี่แหละ ทางนี้ก็มีหนองเนาะ มีหนองปลาทางนี้ก็ได้ เออ เพิ่นรีสอร์ทหยังวะ กอไผ่อ้อมอยู่นี่ น้องใส่รีสอร์ทอันไผ่ล้อมพอดีซื่อนะ <laughs> กอไผ่อ้อมหมด เออ มีหนองปลา บ้านไผ่ล้อม ต้องใส่แบบนั้น ซื่อมันจังเหมาะ จักซื่อหยังบ่ฮู้ บ่ได้อ่านทางเข้า บรรยากาศข้างนอกจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็จักสิพากันไปทางใดแหละ สายๆ จังหน่อยก็ไปแหละ สบายดีพี่น้อง มื้อสิกินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับแหนม สบายดีเอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
อาจจะได้ยินเสียงรถแน่เนาะ ตอนเช้า
เสียงรถใกล้ทางรถ เคยปั้นข้าวเช้าแล้วบ่ได้ปั้นบ่ได้ได้แม่หมอนนะ
เขาเอิ้น
กินข้าวยามมื้อเช้า
เขาเอิ้นส้มติแม่นะ
แหนม
แหนม
ไม่มีมีดเนาะ แกะยากเด้อ ปิดก่อนนี่ กดก่อน
กินบัดนี้เจ้า
มาพี่น้อง
เออ กินนำกัน มันเป็นคือแบบห่อส้มเลย
แหนม แซ่บแล้วแหนมแบบนี้ กินข้าวเย็น <laughs> นอนรับปุยเมื่อคืน เดินทางไกล เพลียนอน นี่ก็ แม่หมอนก็ ยังมาขอบใจ ลูกสาวผากเงินให้แม่หมอนเด้อ นางมนต์เพิ่นไปกดมาให้แล้วเมื่อวาน ลูกสาวทางกรุงเทพฝากเงินให้ ฝากมา10,000 บาทแหละตอนมนไล่สดนะ ให้แม่หมอน5,000ให้ซื้อกินซื้ออยากเด้อแล้วก็ให้มน5,000ลูกสาวทางกรุงเทพ ที่ฝากให้แม่คนที่ฝากอันนี้แหละ คนที่ฝากแหวนให้แม่นี่แหละฝากเงินมาให้นะ เป็นดูแลเบิ่งแยงแม่ตลอดบ่ได้ป้าบ่ได้ทิ้ง <laughs> มาหน่อยหยุดคอ <laughs> ขอบมุกขอบใจด้วยล่ะเด้อบุญคำบุญสู้ฝากเงินมาให้แม่ซื้อกินน้ำถอกน้ำทาง ยาใจให้แม่ขอบมุกขอบใจให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ไปแล้วก็เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เจ้าเด้อให้มือเศร้าไร้เข่ามือแรง ทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการงานให้ราบรื่น ให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อล่ะเด้อบุญคำบุญสู้ยกสะเก่าเข่าใส่หัว ให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยไปมาทางใดก็สร้างลุกพุกขึ้นทำธุรกิจหยังก็ให้ราบรื่นเด้อล่ะเด้อบ่ป้าบ่ถิ่มแม่เนาะเบิ่งแง่งแม่ตลอดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าวันเกิดบ่ว่าวันอิหยัง ให้แม่ตลอด แม่ก็ขอบมุกขอบใจคือแม่มานี่ก็ให้แม่มาสุดก่อนสุดก่อนก็ให้ นี่ก็ขอบมุกขอบใจเจ้าหลายๆเด้อล่ะเด้อ คนงาม <laughs> ลูกสาวคนงาม สองคนผางให้คนหนึ่งกะผางให้2,000กะ น้องสาวของนางมนกะ ลูกสาวคนสวยของแม่คือกันนั่นนะก็ได้ขอบใจด้วยล่ะเด้อ อยู่ดีมีแห้งเฮ็ดหยังทำหยังก็ได้ ให้มียิ่งขึ้นไป เสียงรถอยู่แคมทางพี่น้อง แปะถนนเลย
อืม
จึกนี่ก็ มันจะมีหลายเนาะมีแต่หนึ่งสองนี่สามนี่เนาะ
อืม
สามหลัง แม่นบ่ตัวน่ะ
อืมอาจจะบ่แม่นอาจจะเป็นเรือนเขา
แม่นติสี่หลังบ่คือเห็นระเบียงคือกันเด้อ
จักติ แต่ละหลังมันจะบ่คือกัน มีห้องด้านบน
ออกจากบ้านก็ดีนิดนึงพี่น้องเนาะ มาเปิดหูเปิดตา บ้านแม่หมอนก็บ่ได้ไปไส จำเจอยู่ในเฮือนเบื่อ มาแบบนี้ก็ดีไปนิดนึง เราได้ไปได้มา ก็เห็นหลายหม่อง ขากลับยังใส่นางมนต์เพิ่นพาไปเที่ยวไสยังบ่ฮู้นะ แล้วเพิ่นสิพาแม่ไปเที่ยวไปแว่ไสล่ะนี่ แซ่บแล้วแหนมันเนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บเหรอ เจ้าอยากเจ้าก็กินเนาะ
อืม
ก็บ่เห็นเป็ดปลาบ่อนเนาะ มันบ่ได้ปล่อยปลาวะ
จัก น้ำมันดำเนาะ
น้ำบ่ใส น้ำเขียวน้ำดำ ทำมาแบบนี้ก็ดีนิดหนึ่ง แบบทำมาบ่ได้เร่ง เอาค่อยไป เมื่อยบนไหนเขาก็พัก กินไปอยากกินข้าวหมองได้ก็แว่เนาะ ก็สบายไปนิดหนึ่ง ค่อยไปค่อยมา รถหลายหลายทางเส้นนี้
หลายเนาะ เส้นในเมือง
ในเมืองเลยเนาะ แม่นบ่
หรือว่าในเขตบ่
จักฮอดไสแล้วแม่หมอนบ่ฮู้จัก
คือกันยังบ่รู้เลย ว่าอยู่อำเภอหยังบ่รู้
สีคิ้วอะ
จะแม่น
อำเภอสีคิ้ว อันสระบุรี มันสระบุรี นกเขาหลายเนาะแถวนี้ มีแต่นกเขา บินอยู่ เอาคลิปนี้กับแม่หมอนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามคลิปหน้าเด้อจ้าเปิงไปเรื่อยบาย